แล้วเนี่ยเขาก็จะมีความเป็นแป้งมากขึ้นเวลาเราไปทอดเนี่ยก็จะเป็นแผ่นแล้วก็อร่อยด้วยค่ะเดี๋ยวเราไปดูกรรมวิธีในการทำเลยนะคะไปค่ะ เราก็จะคนให้เกลือกับ อีกเลยนะคะเพราะว่า สมัยก่อนที่บ้าน จะปลูกข้าวโพด เป็นอาชีพหลักเกษตรกรรมนะคะ นี่ค่ะพอคลุกเคล้าให้เข้ากันเรียบร้อยแล้วก็จะได้ประมาณนี้เลยเดี๋ยวเราก็จะนำไปทอดแล้วค่ะทุกคน
นี่ค่ะข้าวโพด
แบบนี้หรือจะเป็นสีขาวล้วนก็ได้นะคะ เราก็จะปอกเปลือกแล้วก็จะเอาไปฝาน ให้เหลือแต่เมล็ดเขานะคะ ข้าวโพดทอดที่เรานำมา
นี่ค่ะข้าวโพด
เกษตรกรรมนะคะ นี่ค่ะพอคลุกเคล้าให้เข้ากันเรียบร้อยแล้วก็จะได้ประมาณนี้เลยเดี๋ยวเราก็จะนำไปทอดแล้วค่ะทุกคน เมนูกับข้าวที่เราได้ เราก็จะนำผลผลิตที่เราปลูกเนี่ยค่ะมาประยุกต์ดัดแปลงเรานะคะว่าจะสามารถปรุงเป็นอะไรได้บ้าง ตามวิถีชนบท ตามวิถี
ปอกเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ด ที่เราฝานเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็จะนำไปตำนะคะ ให้เขาละเอียดกว่านี้นิดนึง
เมนูกับข้าวที่เราได้ เราก็จะนำผลผลิตที่เราปลูกเนี่ยค่ะมาประยุกต์ดัดแปลงเรานะคะว่าจะสามารถปรุงเป็นอะไรได้บ้าง ตามวิถีชนบท ตามวิถี
ที่เราฝานเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็จะนำไปตำนะคะ ให้เขาละเอียดกว่านี้นิดนึง ข้าวโพดข้าวเหนียว เดี๋ยวเราก็จะนำไปฝานนะคะ เอาแต่เมล็ดข้าวโพด
แบบนี้หรือจะเป็นสีขาวล้วนก็ได้นะคะ เราก็จะปอกเปลือกแล้วก็จะเอาไปฝาน ให้เหลือแต่เมล็ดเขานะคะ ข้าวโพดทอดที่เรานำมา
ข้าวโพดข้าวเหนียว เดี๋ยวเราก็จะนำไปฝานนะคะ เอาแต่เมล็ดข้าวโพด นี่ค่ะข้าวโพด
ใครชอบผงนัวก็ใส่ได้นะคะ ชอบหวานก็เติมน้ำตาลมากหน่อย ถ้าไม่ชอบก็ใส่แต่เกลือป่นค่ะ ข้าวโพดทอดเป็นเมนูที่ ถูกกินมาตั้งแต่เด็ก
นี่ค่ะข้าวโพด
แล้วเนี่ยเขาก็จะมีความเป็นแป้งมากขึ้นเวลาเราไปทอดเนี่ยก็จะเป็นแผ่นแล้วก็อร่อยด้วยค่ะเดี๋ยวเราไปดูกรรมวิธีในการทำเลยนะคะไปค่ะ เมนูกับข้าวที่เราได้ เราก็จะนำผลผลิตที่เราปลูกเนี่ยค่ะมาประยุกต์ดัดแปลงเรานะคะว่าจะสามารถปรุงเป็นอะไรได้บ้าง ตามวิถีชนบท ตามวิถี เกษตรกรรมนะคะ นี่ค่ะพอคลุกเคล้าให้เข้ากันเรียบร้อยแล้วก็จะได้ประมาณนี้เลยเดี๋ยวเราก็จะนำไปทอดแล้วค่ะทุกคน
ข้าวโพดข้าวเหนียว เดี๋ยวเราก็จะนำไปฝานนะคะ เอาแต่เมล็ดข้าวโพด ปอกเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
แบบนี้หรือจะเป็นสีขาวล้วนก็ได้นะคะ เราก็จะปอกเปลือกแล้วก็จะเอาไปฝาน ให้เหลือแต่เมล็ดเขานะคะ ข้าวโพดทอดที่เรานำมา
ปอกเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
เราก็จะคนให้เกลือกับจะต้องเป็นข้าวโพดที่มีเปลือกเริ่มที่จะเป็นสีเหลืองแล้วนะคะ ถ้าใช้เป็นฝักที่อ่อนมาก เวลาเราเอาไปทอดนะคะ เขาจะเป็นแผ่นแบบนิ่มมาทำให้เป็นชิ้นไม่สวยงาม ถ้าเป็นข้าวโพดที่เปลือกสีเหลือง ใครชอบผงนัวก็ใส่ได้นะคะ ชอบหวานก็เติมน้ำตาลมากหน่อย ถ้าไม่ชอบก็ใส่แต่เกลือป่นค่ะ ข้าวโพดทอดเป็นเมนูที่ สุกินมาตั้งแต่เด็กแล้วเนี่ยเขาก็จะมีความเป็นแป้งมากขึ้นเวลาเราไปทอดเนี่ยก็จะเป็นแผ่นแล้วก็อร่อยด้วยค่ะเดี๋ยวเราไปดูกรรมวิธีในการทำเลยนะคะไปค่ะ จะต้องเป็นข้าวโพดที่มีเปลือกเริ่มที่จะเป็นสีเหลืองแล้วนะคะ ถ้าใช้เป็นฝักที่อ่อนมาก เวลาเราเอาไปทอดนะคะเขาจะเป็นแผ่นแบบนิ่มมาทำให้เป็นชิ้นไม่สวยงาม ถ้าเป็นข้าวโพดที่เปลือกสีเหลือง
ปอกเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
เกษตรกรรมนะคะ นี่ค่ะพอคลุกเคล้าให้เข้ากันเรียบร้อยแล้วก็จะได้ประมาณนี้เลย เดี๋ยวเราก็จะนำไปทอดแล้วค่ะทุกคน
โพด ที่เราฝานเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็จะนำไปตำนะคะ ให้ เขาละเอียดกว่านี้นิดนึง ข้าวโพดข้าวเหนียว เดี๋ยวเราก็จะนำไปฝานนะคะ เอาแต่เมล็ดข้าวโพด
แล้วเนี่ยเขาก็จะมีความเป็นแป้งมากขึ้นเวลาเราไปทอดเนี่ยก็จะเป็นแผ่นแล้วก็อร่อยด้วยค่ะเดี๋ยวเราไปดูกรรมวิธีในการทำเลยนะคะไปค่ะ
ปอกเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
ใครชอบผงนัวก็ใส่ได้นะคะ ชอบหวานก็เติมน้ำตาลมากหน่อย ถ้าไม่ชอบก็ใส่แต่เกลือป่นค่ะ ข้าวโพดทอดเป็นเมนูที่ สุกินมาตั้งแต่เด็กสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้สุจะพาทุกคนมาทำเมนูข้าวโพดทอดกันค่ะ เราจะใช้เป็นข้าวโพดขาวหรือว่าข้าวโพดพันธุ์ข้าวเหนียวนั่นเองนะคะ ฝักเขาก็จะนี่เลยค่ะ
ปอกเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
น้ำตาลทรายละลายให้เข้ากันกับเนื้อข้าวโพดที่เราตำนะคะ กลิ่นตอนนี้ก็หอมมากๆเลยค่ะหอมกระเทียม ถ้า